And what I say is what I know. And what I know is what my senses say.
ตามสัญญาค่ะ พบกันอีกครั้งสำหรับพิธีมอบทุนสนับสนุนศาสนทายาทสืบสานเผยแผ่พระพุทธศาสนา ณ ศาลาทานบารมีวัดพระนอนจักรสีห์วรวิหาร ในวันพุธที่ 6 ตุลาคม 2514 ที่ผ่านมา หลวงพี่มะเหมี่ยวได้นำเสนอไปแล้ว 2 คลิป แต่ต้องติดไว้ยังไม่จบ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 เรามารับชมกันต่อเลยค่ะ
Say. And what my senses say is this.
โยม ตอนวันนี้มาวัดไม่มีพระเลยทำไงเนี่ยมาวัดใหญ่แต่ว่างไม่มีพระเลยรู้สึกไง เนี่ยเมื่อก่อนนะโยมนะขอโทษทีเนี่ยเรื่องใหญ่มาก คนไทยเราเนี่ยยังไงขอให้มีพระสักหน่อย อาตมายังนึกถึงภาพเคยอยู่ นะกับโยม นะชาวบ้าน บางที่เนี่ยถึงเวลาก็จะเข้าพรรษาไม่มีพระ ไม่มีพระจะทำบุญ ให้กรรมการตกลงกันบวชหน่อย บวชเฝ้าวัดหน่อยขอให้มีผ้าเหลืองทำบุญ เนี่ยภาพ มหาวเรียนไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็น ในชนบทยากนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าทั่วไปมี ตอนนี้นะที่วัดเราเนี่ยโยมมีมหาปรริญญาทั้งนั้นนะ ตั้งแต่หัวแถวโน่นที่ถึงลูกสามเณร คิดให้ดี เรา บางที ไม่มีหมอหรอก ขอให้ แต่งชุดหมอหน่อยก็ได้ <laughs> นะไม่มีหมอแต่ขอให้แต่งชุดหมอ ไม่มีพระขอให้แต่งขอหน่อยเถอะคนไม่อยากเป็นพระแล้วขอให้แต่งชุดพระทั้งหน่อย ซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเราไม่ได้เลยนะ นำโยมไม่ได้สอนไม่ได้ขอให้มีพระสักหน่อย ก็อุ่นใจแล้ว บอกว่าเหมือนไม่มีหมอแต่ขอให้แต่งชุดหมอให้หน่อย อุ่นใจ แต่ว่า พวกมหาที่โยม ได้เห็นตรงนี้ นี่คือหมอ นะเรียนวิชาหมอรักษาเยียวยาใจ นี่เป็นคำสอนพระเจ้า โยม มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะ ถ้าเราไม่ใส่ใจเราไม่เข้าใจตัวเองเนี่ย เราไม่รู้คุณค่าของศาสนาหรอก เรามันมีอาการป่วยทางใจด้วยกันไงเขาเรียกปริยุทธานกิเลสกิเลสเป็นเหตุกลัดกลุ้ม มันมีก้อนทุกข์อยู่ แล้วไอ้ก้อนเนี้ยไม่มีใครจะทำลายได้ นะสิ่งในโลกที่หยิบยื่นให้เราไม่สามารถทำลายกองนี้ได้หรอก
That where I'm scared to go is bliss, and what I dare to take on makes my day.
มนุษย์ที่แปลอย่างหนึ่งว่าผู้มีจิตใจสูง คือมีความรู้สูง ดังจะเห็นได้ว่าคนเรามีพื้นฐานสูงกว่าสัตว์เดรัจฉานมากมาย ความรู้จักเปรียบเทียบในความดีความชั่ว ความควรทำไม่ควรทำ รู้จักละอาย รู้จักเกรง รู้จักปรับปรุงสร้างสรรค์ที่เรียกว่าวัฒนธรรม อารยธรรม ศาสนา เป็นต้น แสดงว่ามีความดีที่ได้สั่งสมมา โดยเฉพาะปัญญาเป็นรัตนะ ส่องสว่างนำทางแห่งชีวิต ถึงดังนั้นก็ยังมีความมืดที่มากำบังจิตใจให้เห็นผิดเป็นชอบ ความมืดที่สำคัญนั่นก็คือกิเลสในจิตใจและกรรมเก่าทั้งหลายนั่นเองสำหรับคลิปที่ 3 นี้ หลวงพี่มะเหมี่ยวได้ดำเนินรายการมาจนหมดเวลาลงแล้ว ขอจบตอนสนับสนุนศาสนทายาท สืบสานเผยแผ่พระพุทธศาสนาไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป อย่าลืมติดตามรับชมรายการเที่ยวแบบมีธรรมกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
And what I say is what I know. And what I know is what my senses say.